พี่ลงประกาศขายบ้านน่ะคนเขาก็คิดว่าพี่ลงไม่มีจะกินน่ะสรุปพี่ลงตกอับมากเลยเหรอคะ
อันเนี้ <laughs> ยมันเป็นเรื่องที่พอใครคิดจะทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะคิดไปก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันก็เป็นจริงใช่ไหมคะ
ทำงานมาโอ้โห20 30 40 ปี จะตกอับได้ยังไงอะ
อ๋อ
เงินเหลือเยอะมากก็ยังบอกในคลิปเลยบอกว่าเหลืออีกสี่เงินที่บ้านเนี่ยมีอยู่4 เข่ง อ้าวจริงๆ
<laughs> ไม่เป็นไรเขาจะเข้าใจยังไงก็ช่าง
<laughs> คือ ทำงานมาเยอะแล้วทำงานมานานแล้วแต่ที่ขายเนี่ยเพราะว่าตอนซื้อคอนโด
ค่ะ
เราคิดว่าเอ้ยไปเที่ยวพัทยาไปนอนค้างสัก 3-4 วันวันหยุดแล้วกลับมาทำงานแล้วเดี๋ยวอีกไปอีกไปบ่อยๆอะไรเงี้ยพอถึงเวลาซื้อมา8 ปีไม่เคยไปเลย
คอนโดพัทยา
ถูกต้อง
ริมทะเล
ตีนคอนโดนี่ติดทะเลเลยแล้วเปิดหน้าต่างมานี่เปิดไอ้ระเบียงมานี่เห็นทะเลเลย
ตอนซื้อกี่สิบล้าน
ตอนซื้อก็แพงกว่าตอนขายแต่ตอนขายขาย5.3 ล้าน
ทำไมขายถูกอย่างนั้นล่ะ
ตกใจอะไรเบอร์นั้น
ไม่5 ล้านก็ยังต้องขายเก็บไว้ให้ลูกหลานไปวิ่งไปเยี่ยวเล่นไม่ดีเหรอ
มันมีความคิดที่อยากจะเอาเงินมาสร้าง โรงงานที่ผลิตลูกชิ้นผลิตน้ำพริกเผาที่มันมีอย.
อ๋อจะขายน้ำพริก
อ้าว
แข่งกับเอกชัย ทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
แข่งกับทุกคนที่มีน้ำพริกอ่ะ
พี่ลงคะที่เรียนถามหน่อยตอนนี้ครัวลุงรงค์ ตกลงปิดกิจการเจ๊งหมดเลยเหรอคะ
โอ้โหจั่วหัวทีน่ากลัวมากเลยอาจารย์นะ
ก็เรียนถามข้อมูลเนี่ยไม่รู้ไม่เคยไปอ่ะหมูหันขายดีเหรอคะ
อย่างนี้ดีกว่า หมูหันก็ขายวันละ50 ตัว
แต่ที่ปิ้งย่างอยู่ตัวเดียวคือหมูพลาสติกแบบเหมือนไก่ร้านข้าวมันไก่
ไม่ใช่เป็นของจริงอย่างนั้นเลย
ของจริงเหรอเรียนนึกว่าหมูปลอมไปปิ้ง
ป้า มันยังไม่มีโมเดลหมูหัน
อ๋อไม่มี
ไปหาซื้อแล้วไม่มี ต้องใช้ของจริงแล้วก็หันแบบให้คนเห็นแล้วก็เรามี QC ตอนคอยตรวจว่าถ้าหนังไม่กรอบเราไม่เสิร์ฟ แล้วกินหนังหมดนะเอามีดแล่ๆกินเนื้อต่ออีกจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วโอ้โหอาจารย์ ทีเด็ดมาก
ครัวลุงรงค์นี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดราชบุรีอำเภอโพธาราม
พี่ลงคะเรียนถามหน่อยสิคะถ้าวันหนึ่งอายุมากขึ้นอ่ะพี่ลงจะเลิกไหมคะงานเหล่านี้แก่มากๆอ่ะ
คือถ้ามันเป็นอย่างนี้อยู่ก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพราะว่าเราไม่ได้ทำราชการ
ค่ะ ค่ะ
เราทำงานนักแสดงเรามีหนังมีละครมีรายการจ้างอยู่เราก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเบื่อแต่ถ้าเขาเบื่อเราเมื่อตื่นขึ้นมาพรุ่งนี้ไม่มีงานแล้วตื่นขึ้นมาพรุ่งนี้ไม่มีงานเรายังมีครัวลุงรงค์เรายังมีลูกชิ้นหมูหันเรายังมีน้ำพริกเผาผสม3ชั้นทอดน้ำปลา
ค่ะ
ที่จะรองรับตัวเราเราจะไม่มีทางที่จะ จตุรงค์ โพธารามวอนผู้จัด ของานหน่อย
ทำไมเฟิร์น ทำอาชีพ ทำไมส่งเสริมลูกให้ทำ
หน้าตาน่าตบมากเลยอ่ะ โอ้โหทำมาเป็นแบบทำไมฝุ่น
ทำไมอ่ะ
แล้วเมื่อกี้อ่ะไปพูดตอนท้ายจะเปิดซ่องพูดชัดเจนเลย
ทำไมเปิดซ่องแล้วมีแต่ผู้ชายนะเฟิร์นทำธุรกิจอะไร
คำว่าซ่องนี่มันน่ากลัวนะมันเหมือนกับผิดกฎหมายมันเหมือนเดี๋ยวตำรวจไปรุมจับล็อกไอ้เฟิร์นเขาไป เปิดคอนโดมาตำรวจล็อกไปโรงพักทำไงอ่ะ
แล้วฉันจะรู้ไหมล่ะก็ตอบสิว่ามันไม่ได้เปิดซ่องแล้วมันมีแต่ผู้ชายอ่ะทำอะไร
ผู้ชายอ่ะ
ทำอะไร
ทำไมตัวเองไม่รู้ว่าไอ้ที่ผู้ชายไปนั่งอยู่มันเขาเรียกอะไร
เขาก็ไปออฟกัน
เขาไม่ได้ออฟเขานั่งสนทนานั่งพูดคุย เขาเรียกบาร์โฮสบาร์โฮสรู้จักไหมบาร์โฮสอ่ะฮะ
คุยเสร็จก็ต่อละ โพสอะไรอ่ะ
รู้มากกว่าลุงรงค์อีกแต่ว่าทำมาเป็นฟอร์ม โธ่คนอย่างเธอ
โพส
ยิ่งศักดิ์
คุยไปคุยมาแล้วก็ตกลงกันกี่บาท
ไม่มี เขาไม่มีสมัยนี้เขาไม่เป็นอย่างนั้น
ค่ะเขาเป็นบาร์โฮสใช่ไหม
มันบาร์โฮสที่แบบผู้ชายมานั่งแล้วก็สนุกกันแล้วก็พอเลิกเนี่ยไปดูมาไปเจอมาไปเห็นมา
ค่ะ
เลิกเขาไม่มีการแบบว่ากระพริบตาแล้วไปขึ้นรถไม่มีเลยนะเขาก็แยกย้ายกันกลับ
ค่ะ
ไอ้ผู้ชายก็กลับบ้านของมันส่วนผู้หญิงที่มานั่งกินก็มาว่าไม่ส่งที่รถเด้โชคดีไว้แล้วก็กลับเนี่ยเจอมาเห็นมา
คืออยากไปคุยเพื่อเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อน
ลูกก็โตจนอายุ30กว่ายังหาผัวไม่ได้ทำไมไปเจ้ากี้เจ้าการเกลียดมันทุกคนเลยที่เข้ามาจีบลูกจนกระทั่งวันนี้ลูกหาผัวไม่ได้เลยครับเพราะอีพ่อปากไม่ดีเนี่ยล่ะพี่รงจะว่ายังไงมีแต่คนก็พูดแบบนี้ค่ะก็เลยมาเรียนถามพี่รงอะค่ะ
ดูสิจะให้จะพูดอะไรให้หมดคือจะนั่งฟังไงจะนั่ง
มาแค่นี้แค่นี้เอาแค่นี้ก่อนแค่นี้
แค่นี้ใช่ไหม ทุกคนจะหาว่าลุงรงค์เนี่ยห่วงลูก
อืม
เป็นคนห่วงลูกไม่ให้ลูกมีผัว อันนั้นมันเมื่อ20 ปี15 ปี10 ปีที่แล้วภาพแบบนั้นน่ะคนก็ยังจำภาพแบบนั้นอยู่สมัยก่อนน่ะนักข่าวชอบเอาไม้มาจ่อปากเราก็เล่นใหญ่เราก็โอ๊ยไม่ได้อะไรครับนู้นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้สมัยก่อนนะ
อืม ค่ะ
นักข่าวมันก็ชอบมันก็เลยอันนั้นคือเมื่อ10
อืม
ปีที่แล้วหลังๆเนี่ยลุงอะเวลาใครเอาไม้มาจ่อปาก วอนผู้ชายมาจีบเฟิร์นหน่อยครับอยากมีหลาน อยากมีหลานเอาไว้อุ้มที่มันเป็นเชื้อของเราที่มันเป็น
เป็นหลานจริงๆ
หลาน แท้ๆเลย
เออ
โดยที่ไม่ต้องเป็นหลานคนอื่นหรือไม่ไปเอาลูกเขามาเลี้ยงเอาเมียเขามาอมไม่ใช่อย่างนั้นต้องเป็นหลานของเราที่เกิดจากไอ้เฟิร์นจริงๆไม่งั้นจะให้มันไปฝากไข่เหรอ
เดี๋ยวก่อนก่อนจะถึงเรื่องฝากไข่เด้นถามหน่อยแล้ว เฟิร์นทำไมมันไม่มีผัวสักทีล่ะ
นั่นน่ะสิมันหาคนที่โง่เฮงคู่กับมันแล้วเข้ากับมันมันเป็นยากมากเพราะไอ้เฟิร์นมันเป็นคนแบบเอ้ย จีบเหรอ จีบกูเหรออะไรอย่างนี้ไง เฮ้ยนั่นเป็นมันอำเขาอะพออำเขาผู้ชายเนี่ยมันก็จะหลบมันก็จะ พอจะจีบปั๊บไอ้นี่โวยวายขึ้นมาพอโวยวายขึ้นมาผู้ชายปั๊บไม่เอาแล้วกูไม่ได้แล้วอาย
เขาช่างเหมือนพ่อจังเลยเนาะ
ใช่มันเป็นคนแบบเรามันนิสัยเหมือนเราเลยแต่ก่อนเคยทะเลาะกันหลังๆนี้ไม่ทะเลาะกันแล้วเพราะว่าเหมือนทะเลาะกับตัวเอง
มองได้เห็นกระจก
เหมือนด่ามันแล้วมันทิ่มเข้าหาเราอะเพราะว่านิสัยมันเหมือนเราเลย มัน
ลูกพ่อจริงๆ
ใช่เราก็เลยแบบหยุดทะเลาะ
ทีนี้เรียนถามหน่อยสิคะ การที่บอกว่าจะให้เฟิร์นไปฝากไข่พี่ลงคิดอะไรอ่ะ
อาจารย์ คนเราปัจจุบันเนี่ยนะพ่อกับแม่และตากับยายปู่กับย่าเนี่ยนะมันเหมือนจะห่างกันตายายปู่ย่าจะไม่มีสิทธิ์ในหลานของตัวเองไม่มีสิทธิ์เลยทุกวันเนี้ย
ค่ะค่ะ
เพราะว่า ไปเรียนโรงเรียนนี้พ่อแม่ก็จะต้องเป็นคนจัดการไปที่นู่นพ่อแม่ก็ต้องเป็นคนจัดการเอาลูกมึงมาอยู่ไม่ได้ เอาลูกมานอนกับ ปู่หน่อยไม่ได้อะไรอย่างนี้ไง คือถ้าเราเอาเงินเราให้มันฝากไข่เราขอสัญญากับมันว่ากรรมสิทธิ์ของหลานจะต้องเป็นของเราสมมุติว่าคุณเป็น 60% ฉันต้อง 40 หรือคุณ 70 ฉันต้อง 30 ลูกหลานต้องเรียนโรงเรียนนี้นะหลานวันเสาร์อาทิตย์ต้องเอามาอยู่กับปู่กับย่านะ โดยที่มันห้ามมีข้อแม้อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
อ้าว
ทำไมเจ้ากี้เจ้าการเป็นเจ้าของชีวิตก็ทำไม
เขาเรียกกรรมสิทธิ์อาจารย์อ้าว
กรรมสิทธิ์คนนะลูกนะไม่ใช่ของ
ไม่ใช่ เราไม่ได้ทำอ่ะเอาหลานมึงไป มัดไปอยู่ในห้องอะไรไม่ใช่อย่างนั้น บางทีปู่กับย่าต้องการหลานเสาร์อาทิตย์เพื่อให้มาอยู่ ไม่ได้นะ
เขาก็พามาเองแหละ
ไม่มีส่วนใหญ่แล้วไม่ได้
นอกจากอีปู่ที่มันไม่น่ารักนะเขาก็ไม่เอามาสิ
ไปพอละ
เดี๋ยวขอโทษกับพี่ลงกันเนี่ย
คืออาจารย์มันกรรมสิทธิ์เนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าวันหนึ่งผมจะไม่ได้กรรมสิทธิ์จากหลานไง
ทำไมกลัวคนไม่รักเหรอคิดมากกับพี่ลงป่วยหรือเปล่า
มันเป็นเชื้อ เราจะอยากจะนอนกอดมันเหมือนในยุคที่เรานอนกอดไอ้เฟิร์นโตขึ้นมาเราไม่ได้กอดแล้วกอดแฟรงก์เฟิร์ตน้อยเฟิร์นทุกวันนี้ก็ไม่ได้กอดแล้วมันอายุ17แล้วมันไม่ให้กอดแล้ว
เป็นหนุ่มแล้ว
ใช่เราก็อยากจะมีคนต่อไปที่เราได้นอนกอดมันอะ
หมอนข้างก็ไม่มีเหรอ
มันไม่เหมือนกันหมอนข้างมันก็คือหมอนข้างแต่นี่คือหลานเราหอมตีนจูบหัวอะไรอย่างเงี้ย
โถสงสารจังเลยพี่ลงยังไม่คิดจะปล่อยวางอีกเหรออีกไม่นานก็ตายแล้วก็ไปคนเดียวจะเอาหลานเอาลูกไปก็ไม่ได้
อาจารย์นี่ตายก่อนผมนะอาจารย์เนี่ย
ก็ใช่
อาจารย์นี่ตายก่อนผมนะคือเอาอย่างนี้ดีกว่า คนเราอะพอแก่แล้วมันต้องการความอบอุ่น
ค่ะ เข้าใจค่ะ
มันไม่แก่หรอกมันในยุคหนึ่งอะนอนกอดไอ้เฟิร์นมีความสุขมากเลยนอนกอดนอนจูบตีนมันนอนหอมหัวมันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเกิดเขาไม่มีลูกไม่มีหลานให้เราจริงๆแล้วถ้าเกิดฝากแล้วก็ยังฝ่อสมมติผสมแล้วก็ไม่ติด
ก็ถึงฝากไข่นี่ไง อันนั้นเป็นความซวยแล้วอันนั้นไม่ได้แล้ว